สวัสดีครับ
ครับ
ใหญ่ เป็นไงบ้างวันนี้
เอ่อไฟต์นี้ผมเตรียมตัวมานานมากครับ ผมซ้อมมาสองเดือนสองเดือนได้เลยสองเดือนกว่าเลยครับ
นี่กับเจ้าตี๋ใหญ่นะครับผม
บอกได้ไหมว่าตอนที่เราซ้อมอ่ะ เรามีอาวุธเด็ดอะไรที่จะมาอีกฝ่ายเราแล้วนอกจากฮุกซ้าย
ก็มันสไตล์ผมอยู่ครับลูกต่อยหมัดเตะขาครับ แต่ก็หาจังหวะครับ หาจังหวะ
เหงื่อเหงื่อซึมยังเมื่อกี้
ยังเลย
ยังเลยครับผม
ยังไม่ได้
คิดว่าจะปิดเกมเร็วได้ขนาดนี้ไหมวันนี้
ก็ไม่ไม่คิดนะครับไม่คิดว่าจะปิด
ไม่คิดเนาะ
อืม
เกมได้เร็วขนาดนั้น
คิดไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับผมคิดว่าจะเดินหนึ่งสองก็เล่นล่างไปก่อนนั่นแหละครับ
อ่า อยากอยากจะลองว่าคุณเข่าครีมล็อกแข็งยังไงด้วยใช่ไหมยังไม่ได้ลองเลยครับผม
ใช่ครับเพราะเขาว่าปลายยกเขามวยเข่าเลยครับ
ใช่บวยเก่า
เป็นไงกับไฟต์นี้ร่างกายเราเป็นไงครับ
ได้ลุ้นลองเลย
ร่างกายผมซ้อมมาสองเดือนเต็มร้อยเกินร้อยเลยครับไฟต์นี้ผมซ้อมนานมากครับ
แต่ แต่ต่อยไวตลอดใช่ไหมแต่น็อกไวตลอดไหม
เกินเกินร้อยด้วย
ใช่ยังไม่ครบยกผมกลับมาใหม่ยังไม่ครบยกเลยครับ
อืม
เรามีเคล็ดลับไหม
กี่ครั้งแล้วเนี่ยชนะชนะน็อกมากี่ครั้งครับผม
กลับมากลับมาพักใหม่ต่อยสี่สี่ไฟต์แพ้น็อกเด็ดเพชรตัวเดียวนั้นก็ชนะน็อกสามสามคนรวดครับ
ไม่มีห้ายกนะ
อืม
แพ้เด็ดเพชรแพ้น็อกที่ที่ที่เชียงรายครับ
เด็ดเพชรคนเดียว
อยากแก้มือไหม
อะไรครับ
อยากแก้มือไหม
ถ้าถ้าร้อยสิบห้าสิบหกผมผมก็ใจก็อยากเพราะเพราะวันนั้นปล่อยปล่อยไปต่อยผมกินข้าวไปชั่งเวทผมก็ไม่ยังไม่ถึงร้อยสามสิบเขามาร้อยสามสามอย่างเงี้ยครับ
แล้วเวทเราคิดว่าดีที่สุดตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ยังบอกไม่ได้เพราะร้อยสิบห้าผมตั้งแต่มาอยู่กับเฮียตีนี่ไฟต์แรกเลยครับที่ผมบีบมาร้อยสิบห้าครับ
อืม
เฮียอยากให้ผมทำร้อยสิบห้าผมก็ตามใจเฮียครับก็บีบ
ก็ทำได้สำเร็จนะ
ก็ทำได้มาพอดีปกติต่อยร้อยสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยเมื่อก่อน
อืม
ร้อยสิบห้าเราคุมเยอะไหม สักกิโลได้คุมนี่
ร้อยสิบห้าเขาเพิ่งแจ้งมาหวังผมทำน้ำหนักวันแรกเลยครับ ผมก็ไม่ได้คุมด้วยครับ ผมก็ลดห้าโลแบบห้าโลสองวันเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
เป็นไงผลงานไฟต์นี้พอใจไหมครับ
พอใจมากครับก็จะทำให้หน้าที่ให้มันดีที่สุดครับ
อืมมีจุดไหนต้องกลับไปเสริมปรับปรุงบ้างครับ
ครับ ก็ก็มีมีมีอยู่ครับ ก็ผมบางทีผมเวลาผมปั้มอะไรก็โดนเฮียด่าเวลาตั้งแขนเวลาอะไรก็อย่างเงี้ยครับผมก็จะ
อืมอืม
พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดครับ
อืม ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่ห้าแล้วครับจะไปยี่หกแล้ว
ได้ฉีดเท่าไหร่ครับ
เป็นประเภท
เป็นนี้พี่โอมน่าจะให้สองกำปั้นมั้งครับก็ใช่ครับ
ใช่
อืม
โอมนี่ก่อนชกสองหมื่นตลอด
ใช่
อยาก
ครับผม
ครับเห็นแกมา
ขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าแล้วก็น้ำมนต์ใต้ก็เทรนเนอร์อาจารย์เล็ก แล้วก็เทรนเนอร์เทรนเนอร์ในในค่ายทุกคนครับ แล้วก็พี่โอมขอบคุณที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้ค่ายมวยทีเด็ดเก้าครับขอบคุณทุกคนพี่น้องจากเอ่อค่ายพี่น้องค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ
โอ้
สุดท้ายบอก FC แฟนคลับเราหน่อยตี๋ใหญ่
ครับไฟต์นี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วครับ ไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
นี่ครับ
ครับนี่ก็เป็นหลายเกม.